มันศัลยกรรมปะ
จะไม่สั่นได้ไงดูดังมาดีกับเทือกเขา
เงินมันหายไป
น่าจะแกะดำแถวนี้แหละ โอ๊ย ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
โอ้ยสมัครร้านนี้ดีไหมเนี่ย ถ้าไปสมัครแล้วเขาจะรับเราเข้าทำงานไหมเนี่ย เอาวะ ลองไม่ลองไม่รู้เว้ย สู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ
เอ่อพอดีจะมาสมัครงานนะคะ
มาสมัครงานที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมจะทำได้เหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะทำได้หมดเลยค่ะไม่เกี่ยงค่ะ
เอองั้น
มันหนักนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะต้องไปสมัครที่ไหนเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวตามเข้ามาค่ะ
ค่ะ
คุณเจ้าคะพอดีว่ามี คนมาสมัครงานค่ะ
อ๋อแล้วชื่ออะไรอะเราอะ
ชื่อมิ้นท์ค่ะ
โอ้มินอ่าเราเคยทำอะไรมาบ้างเนี่ยจะมาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย
อ๋อก็มา experience ก็เคยเสิร์ฟอยู่ค่ะตอนเป็น trainee
โอ้เป็น trainee ที่ไหนนี่
เอ่อที่ร้านกาแฟแถวหน้าปากซอย
อ๋อเออเออเออแล้ว นี่สะดวกเริ่มงานวันนี้เลยไหม
อ่ะ I'm ready ค่ะ
อ่า ready ready ก็ไปไปเดี๋ยวพาไปไปตรงนู้นเลยไปสู่เขามานี่
โอเค
อ่ะอันนี้หญิงกับอ้อมนะ อ่าหญิงกับอ้อมอันนี้มิ้นนะเดี๋ยววันนี้เขาจะมาฝึกงานฝากพวกเธอสองคนสอนงานเขาด้วยล่ะ
ได้ค่ะ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเฮียออกไปซื้อของก่อนเดี๋ยวกลับมา
ได้ค่ะ
อ่าโอเคนะ ดูดีๆดูแลกันดีๆ
หญิงกับอ้อมใช่ไหมคะ
ใช่ ตามมาเดี๋ยวเอียมให้
ค่ะ
แล้วก็รวบผมด้วยล่ะ แกแก แกว่านางเด็กใหม่เนี่ย มันศัลยกรรมปะ
จะไม่สั่นได้ไงดูดังมันดีกับเทือกเขา
ฉัน
สารรูปแบบนี้นะฉัน มันทำงานได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ออกละ
เออดูบอบบางอ่ะไม่ทนงานหรอกแกแล้วเนี่ยมีเงินไปทำหน้าทั้งเบ้าอย่างนี้มาทำงานเด็กเสิร์ฟทำไม
เออ ไปเป็นพริตตี้ไปเด็กนั่งดิ้งดีกว่าอีก
ยังไม่พอนะพูดไทยคำอังกฤษคำได้ยินมันปะ
แต่จริตก็แด่อะ
เออ
เหม็นขี้หน้าบดบังรัศมีพวกเราหมด คอยดูนะ
ช่างเถอะแกมันได้อยู่ได้ไม่นานอะเชื่อสิ
เอาลูกค้า
เธอไม่ต้องนี่ลูกค้าประจำฉัน
ว้ายก็ฉันอยากให้บริการเขาอะ
ฉันทำอยู่ทุกวันอย่ามายุ่งได้ไหม
อะไรเนี่ย What I don't understand
เมนูจ้ะ วันนี้จะกินอะไร
เอาเหมือนเดิมแล้วกันข้าวต้มหมูสับ
ข้าวต้มหมูสับ โอเค
โอ้ คนนั้นพนักงานใหม่เหรอ
คนไหน
อืม
อืมใช่
น่ารักดีนะ
เอาเมนูมา รอแป๊บหนึ่งนะ
น้ำหอม
ไม่ว่าง
ตรงนี้ก็เต็มแล้วไปนั่งที่อื่น
ไม่หอมมันน่ากิน
สมน้ำหน้า ไม่มีคนนั่งกินข้าวด้วยก็อยากสวยเกินหน้าเกินตาเองก็ต้องเจอแบบนี้ล่ะ
อยู่คนเดียวไป
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะขอสั่งข้าวเพิ่มสักหน่อย
ได้ค่ะเอาอะไรดีคะ
อืมแต่ผมขอเรียกน้องเสื้อดำมารับออเดอร์ผมได้ปะ
ได้ค่ะ
โอ๊ย
ไปรับออเดอร์โต๊ะโน้นไป
ก็บอกดีๆก็ได้นะคะ
ไป
สวัสดีค่ะอ่ารับอะไรดีคะ
ครับ เอาบะหมี่เป็ดแล้วกัน
บะหมี่เป็ดนะคะ
น้อง
คะ
น้องเพิ่งมาทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะวันแรกค่ะ
อืมวันแรก
ใช่ค่ะ It's my first time ค่ะ
อ่า พี่มันไปกินร้านนี้ทุกวันเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยววันต่อๆไปน้องมารับออเดอร์พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ welcome อ่าเอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูเอามาเสิร์ฟให้นะคะ
ครับเดี๋ยวถ้าเอาอะไรเดี๋ยวเรียกเพิ่ม
ได้ค่ะ
ผู้จัดการเรียกพวกเรามามีอะไรเหรอคะลูกค้าในร้านเยอะมากเลยค่ะตอนนี้
ก็หลังจากที่ผมได้ตรวจสอบบัญชีอะ เงินมันหายไป พวกคุณพอจะรู้อะไรไหม ว่ามันหายไปได้ไง
ก็ตั้งแต่ที่ร้านเรามีการรับพนักงานเข้ามาใหม่อะค่ะ
เออ
มันก็
เออใช่ค่ะเมื่อก่อนไม่เห็นจะเป็นใช่ไหมคะผู้จัดการ
ใช่ค่ะ
อืมหนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
อ่าไม่รู้แหละ ถ้าผมรู้ว่าใครเป็นคนทำอ่ะ ผมจะไล่ออก แล้วก็จะแจ้งความด้วย กลับไปทำงานได้ละ
ค่ะ
น่าจะแกะดำแถวนี้แหละ
น้องครับ เก็บตังค์หน่อยครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท เนี่ยครับ
มานี่มานี่ วันนี้ ได้มาสี่ร้อย แบ่งกันคนสองร้อยนะแกรีบเก็บ
รวยจัง แก แต่ว่าช่วงเนี้ยคุณโจ้อะเริ่มสงสัยแล้วนะเว้ย
ถ้าสงสัยแล้วแบบ โวยวายอ่ะเราก็โยนความผิดให้พนักงานใหม่ไปเลย เราอยู่กับเขามานานเขาไม่สงสัยแล้วหรอก
ก็จริงนะ หมั่นไส้นั่นอะโยนความผิดให้มันทุกรอบเลยละกัน
อืม ใช่ รีบไปแกเดี๋ยวมีคนสงสัยไปก่อนเดี๋ยวฉันตามเข้าไป
โอ๊ย
ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เธอทำอย่างนี้ให้ฉันทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะอ๋อขอโทษนะเปียกหมดเลยอ่ะ
โอ๊ยเปียกหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยเช็ดนะ
เก็บต่อสิ
ขอโทษนะ
นี่พวกคุณเล่นอะไรกันเนี่ย ลูกค้ามองแล้วเนี่ย
มันแค่อุบัติเหตุเองค่ะ
อุบัติเหตุงั้นเหรอ งั้นผมขอไล่พวกคุณสองคนออก
ทำไมนะคะคุณโจ้อุบัติเหตุเล็กน้อยแค่นี้ทำไมต้องไล่ฉันสองคนออกด้วย
อุบัติเหตุเล็กน้อยเหรอ งั้นพวกคุณดูนี่
อี
อืมที่เงินหายเพราะอย่างนี้นี่เอง เสร็จฉันแน่
เออ คือคุณโจ้คะนางนางอ้อมอะค่ะมันสั่งให้ฉันทำ
เอ้าหญิงพูดงี้ได้ไงวะก็มึงบอกให้กูเริ่มอะ
เฮ้ยนี่แกโทษฉันเหรอแกจะโบยความผิดให้ฉันคนเดียวใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่แค่เรื่องความผิดไม่ใช่เหรอ
พอ พวกคุณสองคนรีบออกไปจากร้านผมซะก่อนผมจะแจ้งตำรวจ
ตำรวจ
รีบออกไป
เฮ้ย
ผมขอบคุณคุณมากเลยนะที่ช่วยหาหลักฐานจับขโมยให้ผม
ไม่เป็นไรเลยค่ะ Don't worry ก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะระหว่างที่ผู้จัดการหาพนักงานเสิร์ฟใหม่เดี๋ยวฉันช่วยดูร้านแทนให้นะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะไปงั้นเดี๋ยวผมช่วยเก็บก่อนตอนนี้ไม่มีพนักงานละ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
บาย แต่ไงผมก็ขอบคุณคุณมากเลยนะถ้าไม่ได้คุณเนี่ยร้านผมคงขาดทุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไปไปกันเถอะ